ตอนนี้เราอยู่ที่สยาม Amazing Park นะคะ
Siam Amazing Park แล้วชุดอยู่ไหนใครเตรียมมาหรือเปล่า
ให้เลยค่ะเนยนมเป็นคนเตรียมแล้วรับรองว่าเราจะเหมือนกับคนที่นี่เลย อ้าว ไม่ตลกเหรอ
ทำไมแต่งตัวเหมือนคนปกติไม่ได้อะมาเที่ยวแล้วแบบอยากทำอะไรก็ทำอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เริ่มเข้าใจความรู้สึกปกป้องละเวลาโดนจับแต่งตัวอ๋อรู้สึกอย่างนี้นี่เองเข้าใจแล้วทำไมปกป้องถึงเป็นอย่างเงี้ยตลอดเวลา
ร่าเริงอะ enjoy เหรอ ส่วน episode หน้าสำหรับใครที่อยากเล่นแบบแห้งๆ พวกเครื่องเล่นต่างๆ แล้วเรามาดูว่าถ้าอย่าง1 ขวบ 2 เดือนถ้าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอยากจะพามาที่สยาม Amazing Park เนี่ยเล่นอะไรได้บ้าง
ฮะ
เดี๋ยวเราจะดูปกป้อง ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สยามAmazing Park นะคะ
ค่ะ
ซึ่งเราก็มาถึงแล้วเราก็ต้องให้เกียรติกับเจ้าภาพเจ้าบ้านเขาก็คือมาเยี่ยมบ้านของลุงแข
ค่ะ
ปกป้องแม่พามาเยี่ยมบ้านลุงแขนะลูก นี่เราจะพามาสถานที่ที่ปกป้องสามารถเที่ยวได้หรือเล่นได้นะคะ ในวัย1 ขวบ 2 เดือนเล่นอะไรที่นี่ได้บ้างก็คือมาบ้านแอฟริกาบ้านของลุงแขนั่นเอง เจ้าถิ่นแนะนำหน่อยค่ะบ้าน
โอ้ยได้พูดแล้ว นี่นะฮะก็จะเป็นโซนที่มีชื่อว่า Family World นะฮะก็คือช่องป่าแอฟริกานั่นเองเดี๋ยวก็จะไปดูแล้วกันพาไปดูว่าแขโตมายังไง
ค่ะ
บรรพบุรุษเป็นยังไงอยู่กินยังไงเดี๋ยวเราจะได้ดูทุกวันนี้
เขากินอะไร
พูดเป็นภาษาแอฟริกัน เนียงโซมจะโดนปวยกระโดยโทโดม
แม่เป็นเหมือนไปนครวัดไปนครวัดเขามีสองทางเลือกจะไปทางรถไฟหรือว่าลงเรือ
เราจะเดิน
ลงเรือ
<laughs>
อุ้มลูก
ไป เจอกันค่ะบ๊ายบาย
ขโมยเด็ก
อ๋อเหรอน้ำลึกไหมครับพี่
8 เมตร หาแม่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 
เสร็จแล้วนะฮะเราต้องใส่เขาเรียกว่า อะไรนะเสื้อกันชีพอะ
เสื้อกันชีพก็คือเสื้อกันมีชีพนะคะใส่ปุ๊บใส่ปุ๊บตายปั๊บนะคะใส่ปั๊บตายปุ๊บเลย
เขาเรียกว่าอะไร เสื้อชูชีพ โอเคไปเลยพี่ท่าเตียน
นี่ลุงแขนลุงแขนลุงแข
ไหน มา5 ปีที่แล้วอะ เด็กไทยเรียกอะไรรู้ป่ะปิงพอง
ปิงพอง
พอแขเข้าวงการปุ๊บทุกวันนี้เด็กเห็นปุ๊บ
แล้วจะมีแข
แล้วจะมีแข พี่ ไอ้
แม่
เธอ โอ๊ยพี่
เมีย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 
ไม่ได้กลับบ้านมานานคิดถึงเป็นไงบ้าง สบายดีนะ ตายนะ โอ๊ยยายโสมเป็นไงบ้าง ผัวยังอยู่หรือเปล่า <laughs> ทักทาย ผัวยังอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวฝากไว้ที่แม่ด้วย แม่ แม่ดิปอป้องเรียกแม่แล้วแม่ ฮะ
เขาล่าแรก
เออ
ไม่ ยา ลูกช่วยแม่ด้วยเขาล่าแรก ถ้ามีลุงแขก็
ไหน
เป็นบ้านของลุงแขเขา
คิดถึงบ้านจังเลยอ่ะ
เวลาเขาจะกินอะไรเขาก็เป่าลูกดอก
ต่อลูกดอก ไปจับกบที่เป็นสีสีมา
พอลุงแขมารู้จักแม่ลุงแขก็เลย happy เพราะว่าแม่ก็เป่าลูกดอกได้
อันนี้ก็จะเป็นโซนไดโนเสาร์
แล้วถ้าแขถูกใจก็ได้ให้แขอยู่ตรงนี้เพื่อจะได้เป็นฟอสซิลให้กับ ลูกหลานสืบต่อไป
อ๋อใจเย็นๆอย่าเลย
อุ้ย อุ้ย อุ้ยอะไรอะลูก ไปเลยไปเลยไปเลย กลัวไม่อุ้ยไปกลัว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 
กลัว ว่างูโอ้
เอี
ย
พี่ไปเลยผ่านตรงนี้ไปเลยเร็วๆ
พี่ขับเร็วๆค่ะ โอ้ย
ผ่านไปเลยตรงนี้เร็วๆ
โอ้ยหัวใจจะวาย อะไรอ่ะได้ยินเป็นนางมนโทโซรัส
เฮ้ยเฮ้ย ทำไรอ่ะ
โอ้ยตกใจหมดโอ้ย
ทำไรอ่ะ
ตกใจหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยโอ้โหเพิ่งเกิดไม่น่าแกงอ่ะ
โอ้ <laughs>
เฮ้ยเฮ้ยมันมาอุ้ยอุ้ย
ส่งมองกันอยู่ได้
อุ้ย ของใจหรือเปล่าพี่
คงใจหรือเปล่าพี่แต่ฉันแค่นี้มีพี่แค่ผู้หญิง
ดูสิแค่ผู้หญิง
ที่ได้
เธออุ้ย อุ้ยอุ้ย กลัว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 
อุ้ยอุ้ยกลัว อุ้ยพี่หอมไม่กระพริบตาเลย เฮ้ยทาคาดา ทิ้งลูก
ร้องไห้เสียงดัง
ร้อง ไม่ไหวแล้ว
สนุกป่ะ
ดี เนี่ยถ้ามากันเองแล้วเป็นแก๊งนะรับรองตอนแรกก็อย่างเงี้ย สบาย เสียงตึกมอย ต้นหอมอยากลองไหมคะ
จรวดหน้าข้างในเหรอ
อ๋อนั่งข้างหน้าเลยค่ะ
ไม่น่าเสียบคาไว้
<laughs>
ดูสิลูกมันไม่ขนาแม่หรอกนะอันแค่นี้
และที่สำคัญที่สุดเลยนะใน Siam Amazing Park แล้วก็ถือว่าเป็น signature ของที่นี่เลยก็คือม้าหมุน2ชั้นมาเนี้ยไม่ขึ้นม้าหมุนไม่ได้นะจ๊ะซึ่งปกป้อง joy มากนะฮะไม่ได้ joy กับการขี่ม้า joy กับการดูม้าซึ่งอยู่ข้างหลังนะคะแต่ที่นี่ตากล้องชอบมาก ม้าเยอะ
วันนี้เราก็ได้พาปกป้องมาแล้วนะคะ1 ขวบ 2 เดือนเล่นอะไรได้บ้าง ก็จะเล่นแบบชมสิงสาราสัตว์แต่เขาก็จะตื่นเต้นนะเวลาแบบขับรถดูอะไรรอบๆสุดท้ายแล้วเราก็ต้องพาลูกเนี่ยออกมาข้างนอกบ้างเพื่อมาเรียนรู้ต่างๆเจอคนเจอเรื่องราวก็คือเรียนรู้นอกประสบการณ์
เดี๋ยวก่อน แล้วนี่ไม่ใช่คนเหรอเจอทุกวัน
ไม่ใช่ไงเพราะวันนี้ลูกอะปกป้องพูดได้แต่
อู้อู้อู้
แล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะมานะคะสยาม Amazing Park นะคะ 9 มีนาคมนี้ถึง 10 พฤษภาคมเขาจะจัดงาน Amazing Big Holiday 2020 ก็คือที่เนี่ยจะปิด 4 ทุ่มจนถึง 10 พฤษภาเลย
ปกติปิดกี่โมงอะ
ปกติปิด 6 โมงเย็น
อันนี้ปิดถึง 4 ทุ่มเลย
ใช่ใครที่ไม่ชอบแดดไม่ชอบความร้อนอยากมาเล่นน้ำสวยๆนะคะมาได้ 9 มีนาคมถึง
โอ้
10 พฤษภาคมก็ต้องขอบคุณนะคะสยาม Amazing Park ผมว่าเด็กๆอ่ะควรมาเรียนรู้จริงๆแค่ประมาณวัยขวบหนึ่งใช่ไหม2 ขวบก็มาอีก3 ขวบก็มาอีกเพราะว่าพัฒนาการการเรียนรู้อ่ะเขาจะพัฒนาไปเรื่อยๆครั้งหน้าหอมบอกว่าตอนปกป้องเดินได้เองอ่ะก็จะพามาอีก
จะพามาอีกใช่ส่วนตุ๊ดแต๋วนะถ้าใครอยากรู้ว่าเฮ้มาตรงนี้แล้วมาทำอะไรผู้ชายดีเธอดีตั้งแต่เข้าแล้วทหาร
มา ชื่อว่าสยาม
เป็นทหาร
Amazing
ห้องน้ำ
ยี่ขี้เยี่ยวที่นี่ได้เลย
ไม่ทำไมหนีออกมาเที่ยวกันเหรอ ฮะ
จะถ่ายรายการก็ไม่ได้ถ่ายเอาจริงๆ
เอาเคยพักกี่ชั่วโมง 4 วันอ๋อตายแล้ว
แรกแล้วคือมีลูกแล้วไม่ควรทำตัวแบบนี้เดี๋ยวมาเอาค่าบัตรที่พี่เลยนะ
เดี๋ยว นี่
แต่ว่าก็ต้องระวังเสียงเวลาอย่างเช่นไปเล่นทากาดาจากที่แบบเธอ welcome welcome ชวนฝรั่งเล่น hey welcome
พอหมุนแรกๆปุ๊บโอ้โห มันจะโป๊นะฮะแต่ว่าท้ายสุดนี้ฝากด้วยนะฮะกับรายการโตกับตุ๊ดนะฮะฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งติดตามด้วยนะฮะเวลามีแบบ episode ใหม่ๆเนี่ยก็จะได้เด้งขึ้นมาก็จะได้ดูกันเลยทันทีนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะเรา3คนแม่ลูกและลุงนะ
แล้วก็พวกโตกับตุ๊ดมนุษย์ลุงทั้งหลายที่พามาในวันนี้มีลุงเอ็มลุงต่ำแล้วก็พี่เนยนมนะคะเราลาไปก่อนเจอกันใหม่ episode หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะปกป้องสวัสดีครับ
คือแบบ
ปกป้องสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ